สวัสดีครับพีระรถบ้านๆนะครับผมวันนี้ผมมีรถส่วนตัวมานำเสนอนะครับผม คันนี้เป็นรถผมใช้เองนะครับเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ Coupe นะครับแล้วแต่งเป็น ซี หกสิบสาม นะครับผม รถวิ่งน้อยครับรถผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะไม่เก้าหมื่นนะครับ ใช้น้อยมากนะครับผม แต่งสวยตามรูปเลยนะฮะ ล้อ เอ เอ็ม จี นะครับขอบสิบเก้านะครับเบรก เอ เอ็ม จี นะครับ แล้วก็เป็นโช้คอะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่ทำ โช้คล้อแม็กนี่รวมรวมรวมสองแสนอยู่ครับ แพงอยู่นะฮะ เครื่องเดิมครับไม่เคยยุ่งครับไม่เคยโมไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะฮะรถไม่มีชนหนักนะครับบางเดิมทั้งคันนะครับผม โอเค นี่นะครับภายใน เดิมๆเลยนะครับไมล์เก้าหมื่นเก้าหมื่นสี่นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่นะครับผมคันนี้นั่งได้นะฮะเป็นคูเป้ที่ ข้างหลังนั่งได้นะครับอีกสองคนนะฮะ คันนี้นั่งได้สี่คนนะครับนี่ครับเบาะไฟฟ้าทำงานหมดนะครับผม แล้วก็เออ โอเคผมไปเรื่อยๆนะ ก็สตาร์ทเครื่องยนต์เลยก็ได้ครับ เครื่องดีมากครับนิ่งมากครับ เอ่อ เพลงฟังเพราะนะครับผม อ่าหลังคาสลูปนะครับ ทำงานปกติดีทุกอย่างนะฮะ คันนี้ประหยัดน้ำมันนะ เครื่องเบนซ์ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากเลยเป็น เอ็ม สอง เจน หนึ่ง อี โว นะครับ เนี่ยหลังคาสลูปนะครับเปิดปิดได้นะฮะ หลังคาแก้วนะครับ นี่ผมอยู่คนเดียวนะครับ ครับ เครื่องดีมากครับคันนี้ฮะขับเชียงใหม่กรุงเทพน้ำมันอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครับมาลองได้ครับ ประหยัดนะไม่ใช่ว่าเบนซ์มันต้องแบบกินน้ำมันเสมอไปนะครับ นี่ครับ เอ็ม สองจุดหนึ่ง ครับเป็นตัว เทอร์โบชาร์เจอร์นะขับสนุกครับขับดีฮะ สวยนะรถผมคันนี้ถือว่าสวยเลยนะใครได้ไปโชคดีนะครับ เพราะผมใช้น้อยมากแล้วก็ ดูแลดีตลอดครับเปลี่ยน service ล่าสุดไปเจ็ดหมื่นกว่าที่ผมจำล่าสุดนะเมื่อประมาณ เนี่ยแหละประมาณปลายปลายปีนี่แหละ service ก่อนแล้วก็ยังไม่ได้ใช้อยู่เหมือนเดิมครับเสียดายครับนะฮะ ดูท้ายกันดีกว่า ท้ายก็เดิมๆเลยครับนะฮะ ล้ออะไหล่คู่มือนะครับไม่ได้ใช้เลยฮะ นี่ครับ จริงรถผมใช้น้อยจริงๆเออตรงเนี้ยพับเบาะได้ด้วยนะเราพับแล้วเราแบบดึงตรงเนี้ย เดี๋ยวมันก็ปรับไปได้ครับไว้ขนของยาวๆอย่างพวกถุงก๊อฟหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าอะไรที่มันยาวๆก็ วางเข้าไปได้นะ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวคูเป้เนาะมัน มันก็ใช้งานได้หลากหลายกว่าตัวที่มันเป็นแบบ สปอร์ตเต็มๆที่นั่งได้แค่สองคนอ่ะอย่างพวกตระกูล เอส แอล เค อย่างเงี้ยนั่งได้สองคนเนาะ เนี่ยครับ เครื่องดี เครื่องโคตรดีเลย ผมบอกเลย ดีจบทุกอย่างครับ ระบบ Eco ใช้ได้ปิดได้หมดครับเนี่ย ทำงานดีหมดเลย ถ้าถามขาดทุนขายวันนี้ขาดทุนไหม ผมบอกเลยครับ ยับ อันนี้ครับ ถ้าถ้าแดดออกแล้วก็ปิดตรงนี้อีกอันนึงก็ได้ครับ มันก็จะมีตะข่ายอีกชุดหนึ่งนะฮะ ที่กรองแสงนะครับ ใช้ได้หมดเหรอครับคันนี้ฮะ โอเคนะฮะ กระจกไฟฟ้าอะไรใช้ได้หมดครับ คันนี้สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะฮะ เดี๋ยวผมดับเครื่องยนต์ก่อนเนาะ นี่ครับ ใช้งานได้ดีนะฮะ รถชื่อผมเลยครับ ส่วนตัวผมเลย ทะเบียนนี้ก็ให้ไปด้วยเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้ใช้จริงๆครับ สงสารรถฮะ หาคนไปใช้ดีกว่า นะครับ คันนี้ตอนผมซื้อมาผมก็ซื้อมือสองนะ ผมซื้อมาประมาณล้าน นิดๆนะครับ แต่ผมซื้อมาใหม่ก็ประมาณแปดหมื่นปลายๆแล้วอะถึงตอนนี้ไม่เก้าหมื่นอะคิดดูดิ ไม่ได้ใช้แล้วก็คอย service มันตลอดเลยนะฮะ ชุดแต่งก็สวยเลยรอบคันนะครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นครับ การันตีเลยครับ เอาช่างมาดูได้เลยนะฮะ ชื่อผมโอนได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้ขายขาดทุนยับครับ แบ่งปันกันไปใช้นะฮะ สวยครับคันนี้ขับไปไม่อายใครผมบอกเลยนะฮะ โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อนะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ อยากได้รู้เพิ่มเติมจุดไหน add ไลน์มา วิดีโอคอลมาคุยกัน สอบถามอะไรผมไม่มีหมกเม็ดครับนะฮะ คันนี้ service ถึง service ดีนะครับ ภาษีผมเพิ่งต่อนะฮะคันนี้ นี่ครับ ถึงสิงหาหกเก้านะครับ ตามนี้เลยนะฮะ หล่อแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ